มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันต่ออีกเด้อ เอาหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้พามาหาหน่อไม้คือเก่า นี่พี่น้อง อันตัวมันขาว
ไม่ไร
สิเอาแต่ตัวมันอ่อนๆเด้อ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่นี่นี่ตัวนี้ ตัวมันผล งามเลยขาวๆได้สิขุดขึ้นมาให้เบิ่ง อ๋อโถ่ อยากยาวแล้วอัน โอ้ขาวงามมาเลย
ใหญ่ซ้ำ
มีแต่อันใหญ่ ยังเหลืออีกอันนึงอยู่ใกล้ๆกอนี่ เห็นบ่นี่ เบิ่งเด้อสิสับให้เบิ่ง สงสัยออกมื้อวานนี้นี่ หาก็พ่นวานนี้แล้วเมื่อคืนนี่ยาว เบิ่งเด้อมีแต่อันขาวๆ สิเลือกเอาแต่อันขาวๆเด้อมาต้ม อันมันยาวอันมันดำสิบ่เอาเด้อพี่น้องมื้อนี้ กอนี้สองอันใส่อีกอันหนึ่งเดี๋ยวเป็นสามอัน มาพี่น้องมามาเบิ่งกอทางหน้าอีก ให้คุ มาเด้อมาเด้อตามมา พามาเบิ่งกอทางหน้า กอทางหน้าแห้งขาวเลย มาพี่กัน เห็นบ่พี่น้อง นี่ หนึ่งสอง อยู่เทิงนี่เป็นสาม กอเดียวได้นี่ กอยืนกอได้ที่มีโพ่นนะเพิ่นสีขาวเลยพี่น้อง จะเป็นอันขาวอันงาม โอ้อันนี้แห้งขาวเลย กำลังเป็นหนวดกุ้งขึ้นมาเลย นี่ซับ
ซับอันเลิกๆแน่ในนี้สองอันซ้อนกันบ่นะ
ตัวนั้นบ่แม่น เห็นบ่พี่น้อง กำลังเป็นหนวดกุ้งโผล่ขึ้นมาเลย มาลุ้นกันเด้อสิได้จักอันก่อน อันที่สอง โอ้มีแต่อันใหญ่ๆเนาะ สองอันแล้ว มาเบิ่งสองอันเฮี้ยงกัน ขาวคักเลย หามือต้ม จำแจวแล้ว
อ้าเอาแม่งอยู่ไหม
มีมีแมงกอกนำแมงขอบบ่บ้านเฮาเอิ้นแมงแมงข้ามเนาะ บ้านเฮาเอิ้นแมงข้าม
ตัวใหญ่
ปิดมือ เมื่อขวา เมื่อขวาเมื่อจี ปิดขาก่อน เล็บเพิ่นสิหยุมจักหน่อย เอา เอาเอาไปหน่อยอันนี้ก่อน โอ้อ่อนเคอรี่ ขาวๆอ่อนๆเลย มาเลือกเอาเด้อ อันบ่ขาวบ่อ่อนสิบ่เอาเด้ นี่ สี่อันละ อู้ทางผู้อันหนึ่ง ก่อนเด้อมาเบิ่งข้างนี้ เบิ่งข้างนี้ก่อนเด้อ ข้างนี้สิมีอยู่ข้างนี้ อยู่ข้างพวก ก็หน่อไม้หลายพี่น้อง มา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 เอาตัวนี้ มาเอาตัวนี้ก่อน พี่น้องเป็นแฟนเลยนี่บ่หายาก